กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่อง OK FINZ นะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านยอฟาร์ม บ้านโคกสะอาดอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันนี้เรามาดู หมอจะมา ดูแลสุขภาพวัวในฟาร์มนะครับ ตามมาเลยครับ ครับนี่เจ้าของฟาร์ม
สวัสดีค่ะ
คนสวยครับ คุณคำกองเนาะ
จ้ะ
น้ำคุณอย่าง
นามสกุลเมเกต
วันนี้ฟาร์มวัวเป็นวัวแดงทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ฟาร์มวัวแดง ฟาร์มมาตรฐานคอกมาตรฐานเลยครับ วันนี้ก็จะมาดูแลสุขภาพโดยหมอโอ๊ตนะครับ หมอโอ๊ต พุทธิสงฆ์นะครับ วันนี้ก็สิมาล้างมดลูกเนาะ
จ้ะ
งัวมีปัญหาลักษณะปัญหาของงัวคือ
ปัญหาของมันบ่กินมัน
งัวบ่เป็นสัดจักเที่ยแล้วก็
แม่นแล้วก็มันก็
รู้สึกว่ามีน้ำ
จ้ะกินแล้วก็
คือหนองออกมา
ให้กินหลายก็บ่อ้วนจักเที่ยแหม
ครับพร้อม ก็เลยสิล้างมดลูกให้หมอล้วงมันก่อนเนาะ
จ้ะ
หมอล้วงเข้าไปว่ามดลูกมันสมบูรณ์บ่จั่งใดก็ล้างมดลูก ทำความสะอาดบางทีคลอดมาแล้วเชื้อโรคเข้าไป
จ้ะ
ก็ล้างมดลูกอีกตัวหนึ่งคือกันแม่นบ่ตัวหนึ่ง ให้ล้วงมึงว่ามีลูกบ่ท้องบ่
จ้ะมี
ตัวที่สอง
มดลูกมันยังโอเคบ่
นะครับ มดลูกดีปานใดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือสิมดลูกอักเสบ
คิดย้านเป็นหมันซั้นเดะ
ตัวที่สองยันเป็นหมันสิล้วงมึง เดี๋ยวหมอล้วงก็สิฮู้นะครับหมอล้วงก็จะดูว่าถ้าวัวเป็นหมันเนี่ย หมอก็จะรู้ล้วงเข้าไปแล้วนะครับ
อืม
ลักษณะรังไข่ เป็นยังไงเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังนะครับ เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ๊ย ก็หลายปีอยู่แต่ว่าอันที่เลี้ยงเองนี่2 ปี 2 ปีกว่าแล้ว
เลี้ยงมา2 ปีแล้วโอ้ลงทุนซื้องัวนี่งัวนี่ซื้อเข้ามาใหม่เบิดเลยบ่
แต่กี้บ่มีเลี้ยงให้ บ่จ้ะอันของอันแต่เขาแต่เดิมมีอยู่สามแม่สี่แม่เนี่ย
งัวเก่าแต่สมัยก่อนเลี้ยงมาแต่ใดเท่าใดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
วันนี้ก็ซื้อเข้ามาเพิ่มเข้ามา
แม่นซื้อเข้ามาทยอยเข้ามาแล้วก็ลูกเนี่ย ลูกของ หมู่อั่นแต่คอกเก่า
ออกลูกออกหลานออกมา
จ้ะ
ซื้อเข้ามาก็มี ส่วนใหญ่ไปซื้อมาตอนนั้นจั่งใด
อันส่วนใหญ่น่ะหานำบ้านมีแต่เพื่อนแนะนำมาว่าเพิ่นสิขาย
ผู้นั้นผู้นี้สิขาย
จ้ะ
แสดงว่ามดลูกอักเสบ
มันก็เลยบ่อ้วนน่ะขนาดขุนหลายก็หมู่ มันก็มีแนวพร้อมมันมีว่าจ้ะคันพูด อืม กินดังกินเยอะก็มู
ตัวนี้เคยทับแล้วบ่
จ้ะ
แต่บ่ติด
ครับแจ็คบอก
ทับน้ำเพิ่นทับรอบนึง
มันขึ้นอีกทีก็บ่ติด
มัน เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่ามันคือสิบ่ติดดอกนะ
อ๋อบ่ทันได้ล่วงมึงว่าเนาะแต่ว่าล่วงก็สิพอบ่เนี่ยว่าแต่รอบเดียว
จ้ะ บัดนี้อันน้ำมันก็ไหลออกมานะ ก็สิวางมดลูก มันมาลง ดี
น้ำโอซีขาวๆมันมา
น้ำขุ่นบ่
คุณบ่
อุ่น
ขุ่นคือหนองบ่
แม่นสิเป็นออกเหลืองๆเนี่ย แต่หอมสิบ่ทอตัวนี้ตัวนี้ เหม็น เหม็น แต่เบิ่ง เพิ่นเป็นน้องถึงมัน
ฟัง ฟังหลีดเลย
ที่เขาเบิ่งมันเห็น
ฟังหนึ่งทางโถ ฟังประมาณ
ฟังบรีตอนนี้ปวดเลย สมบูรณ์สรุปว่าไผ่รีบ
ใช้หลีดฟังหนึ่ง
ไผ่รีบฟังหนึ่ง ฟังหนึ่งน้อยๆ ยังไงหมอ
เดี๋ยวจะมื้อนี้จะฉีดล้างมดลูกแล้วก็ฉีดบำรุงให้
ล้วงดูแล้วปรากฏว่า
ไหลมึงเนี่ยไฮไลท์ไม่เหลือ
ไข่รีบนะครับ ไข่รีบ
ไฮไลท์ไม่เหลือ
ไข่รีบนิดเดียวก็จะทำการล้างมดลูกแล้วก็ฉีดยาบำรุงพวกไคโตซานวิตามิน AD3E นะครับ กระตุ้น การเจริญเติบโตของไข่ของรังไข่นะครับ เอายาปฏิชีวนะนะครับ ฉีดเข้าไป ล้าง ทำความสะอาดฆ่าเชื้อในมดลูก แล้วก็ใช้ยากลุ่มยาปฏิชีวนะนะครับ ออกซิเตตราไซคลินอะไรพวกนี้
แต่ว่าเป็นสเต็ปเขาที่ใช้ปริมาณบ่หลายอยู่
เป็นสเต็ป LA เนาะเห็นปะ
อืม
ปฏิกิริยาของยาคือเข้าไปในมดลูก แล้วมันก็จะทำลายเชื้อเนาะ แล้วมดลูกที่มันมีปัญหาพวก มีเชื้อโรคมีหยังมันก็จะโดนยาเข้าไปดูแล
หัวย่านบ่ได้ให้เนาะ ออกลูกเฮ็ดให้น้อยจ้ะ
พยาธิทายแล้วเนาะครับเนาะ
บ่
เนี่ย
พยาธิยังบ่ทันทายมันครับ
บ่จ้ะ
ปกติมันต้องทายพยาธิก่อน ทายพยาธิก่อน
มื้อนั้นเด้ ว่าสิเอายาธรรมชาตินะบ่ลืม
นิดหน่อย อันนี้จักเดือนแล้ว
สาม
ฉีดได้แล้วเนี่ยเนาะเอาอด ฉีดได้ปะ ได้ครับ ฉีดนิดเดียวปริมาณนิดเดียวน้ำหนักประมาณ ถึง100บ่เนี่ย คือยาถ่ายพยาธิขาดบ่ได้ หัวน่ะต้องฉีดแล้วยังน้อยต้อง6 เดือนฉีดเทื่อนึง
หมู่นั้นก็บ่ได้ฉีดจักกัน
นั่นแหละครับต้องดูแล
จัดการ
เรื่องพยาธิ
จะมี แต่ว่าลูกมันก็อยู่
อาหาร
ตัวนี้มันเลย
ให้กินตอนละหลายปานใดอาหาร
ตัวละกะคู่ กะคู่ถังสี
หมายถึงว่าผสมแล้วบ่
จ้ะ
เป็นปริมาณอาหารข้นถึงถ้วยบ่
ถึง
บ่
บ่ดู
อย่างที่ให้ต้องให้ได้ตัวละ 2.5 กิโลอาหารข้น ถ้าอย่างนั้นอ้วนสมบูรณ์
ต่อคาบบ่ค่ะนี่
เพิ่นได้กินพวกอาหารหมักบ่แม่
อาหารหมัก
ข้าวโพดครับ
กะคู่ถังสีน่ะ
พวกมันหมักกินบ่
มันหมักได้กินบ่ครับ
บ่
บ่ได้กินจ้ะ
ก็ได้กินเนาะกินแต่ข้าวโพด
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
นะครับเนาะ
ข้าวโพดกับไอ้กากเบียร์
กากเบียร์ อันกากเบียร์กินมาโดนแล้ว
กากเบียร์กับไอ้ข้าวโพดเนาะ
กากเบียร์กินหลายปานใดครับ
ผสมกับไอ้ข้าวโพดบด ผสมกันแล้วก็เอา
สามอย่าง
เอากากน้ำตาลโรย ผสมให้เข้ากัน
เป็นเลยกากเบียร์ มันเหมาะกับงัวขุนเลย
แม่มันเหมาะกับงัวขุนแต่ว่างัวแม่มันสิเสียมัน
สืบพันธุ์
ยูเรียมันหลาย
จ้ะ
มันบ่ดีกับระบบสืบพันธุ์
อ๋อ
ถ้าเป็นงัวผู้งัวขุนนี่จะดี
สิได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันก็ลดปริมาณแล้วล่ะฉันได้ยินคนเว้าหลายว่ามันบ่ดีฉันก็เลย
พวกมันหมักยีนพวกเนี่ยครับ บ่ดี
บ่ดี
ถ้างัวขุนมีปัญหากินได้
อืม
ถ้างัวแม่พันธุ์ บ่น่ากิน